วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมทรงร่วมงานฉลองครบรอบ สามสิบ ปีมหิดลวิทยานุสรณ์ที่จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงจุดเริ่มต้นของโรงเรียนที่ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และเพื่อสืบสานอุดมการณ์ในการสร้างคนดีคนเก่งออกไปรับใช้ประเทศชาติและสังคม โอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสถึงความยากลำบากเมื่อแรกตั้งโรงเรียนที่เน้นให้ความรู้และประสบการณ์ชีวิตเพื่อให้เป็นคนมีความรู้เป็นคนดีนึกถึงประโยชน์ของประเทศชาติและส่วนรวมเป็นสำคัญ
มองดูว่านักเรียนโรงเรียนเนี่ยคือก็น่าจะเหมือนที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์ต่างประเทศที่เคยได้ไปเห็นคือเขาไม่ได้ ให้เรียนแต่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวเขาให้เรียนวิชาต่างๆเพื่อให้มีประสบการณ์ชีวิตมีความรู้ต่างๆเป็นเช่นแม้แต่ ทางด้านอักษรศาสตร์ให้อ่านหนังสือมากๆเท่านั้นเท่านี้เล่มต้องมีความรู้ในการอ่านก็พยายามเลือกสรรเจอหนังสืออะไรที่รู้สึกดีก็เอามาใส่ไว้ในห้องสมุดที่โรงเรียนนี้ก็ก็แนะนำให้นักเรียนได้อ่านกัน เราก็ผ่านพ้น พวก สิ่งที่ เป็นปัญหาต่างๆไปได้ไม่ว่าจะมีอะไรถ้าคนเรามีปัญญาสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีปัญญามีความตั้งใจดีแล้วก็เรียนมหิดลวิทยาสอนเนี่ยก็อย่าง ตอนน้ำท่วม ก็ไม่รังเกียจว่างานหนักงานเบาก็มาอาสา ของไปแจกคนที่ประสบภัยหรือว่ามีอะไรต่างๆคือคือทำบุญทำกุศลทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าอันนี้ที่ต้องการให้เป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่นก็ประสบความสำเร็จ
จากนั้นพระราชทานรางวัลแก่นักเรียนเก่าดีเด่นในด้านต่างๆได้แก่ผู้ประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพผู้มีผลงานโดดเด่นด้านวิชาการและผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมนอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการความทรงจำ สามสิบ ปีมหิดลวิทยานุสรณ์ที่แสดงจุดกำเนิดโรงเรียนวิทยาศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทยพัฒนาการของโรงเรียนตั้งแต่แรกตั้งที่ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากวัดไร่ขิงจัดการเรียนการสอนและหอพักนักเรียนชั่วคราวก่อนการก่อสร้างอาคารเรียนถาวรจนแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด การเปลี่ยนสภาพจากโรงเรียนในโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลกับกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการเป็นองค์การมหาชนในปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสาม เพื่อพัฒนาให้เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ต้นแบบที่เผยแพร่และขยายผลสู่โรงเรียนอื่นๆได้และการพัฒนาเด็กเก่งมัธยมปลายสู่เด็กเก่งมัธยมต้นส่งผลให้รุ่นน้องได้รับการพัฒนาคุณลักษณะในหลากหลายด้านองค์ความรู้สามารถขยายผลสู่โรงเรียนต่างๆทั่วประเทศได้จริง ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และนักเรียนมาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่ได้พระราชทานนามโรงเรียนที่หมายถึงอนุสรณ์แห่งความก้าวหน้าทางวิชาการที่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยได้ทรงบำเพ็ญและทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนรวมทั้งพระราชทานสิ่งของอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือด้านการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องทำให้โรงเรียนมีความมั่นคงได้รับโอกาสและความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศเกิดเป็นเครือข่ายทางการศึกษาและความร่วมมือทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ที่ยั่งยืนปัจจุบันมีนักเรียนสำเร็จการศึกษาแล้ว ยี่สิบเจ็ด รุ่นจำนวน หกพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนหลายคนสร้างสรรค์ผลงานและได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลจากองค์กรต่างๆมากมาย เวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเหวียนไหบังเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในโอกาสนี้นางเหวียนทูเฮลภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรังกูลณอยุธยาองคมนตรีไปประชุมและติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่านณห้องประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ห้าสิบหก จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองพันสี่ร้อย ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเวียงสาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ พร้อมกับลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอเวียงสาจำนวนห้าครอบครัวโดยเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้ทุพพลภาพต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดน่านได้รับอิทธิพลจากร่องลมมรสุมพาดผ่านและหย่อมความกดอากาศต่ำแผ่ปกคลุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้ฝนตกหนักติดต่อกันเป็นวงกว้างเกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่ทางการเกษตรในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ หกสิบ ตำบล สามร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้านได้รับความเสียหายราษฎรได้รับผลกระทบ แปดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือนเสียชีวิต หนึ่ง ราย วันเดียวกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีไปประชุมและติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ณหอประชุมตรีเทพสถาบันประชารัฐพิทักษ์ป่า ต่อจากนั้นได้ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองพันห้าร้อย ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยและผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ และลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่จำนวน ห้า ครอบครัวพร้อมกับพูดคุยเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ ทั้งนี้จังหวัดแพร่ได้รับอิทธิพลจากร่องลมมรสุมพาดผ่านและหย่อมความกดอากาศต่ำแผ่ปกคลุมพื้นที่เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่อำเภอต่างๆมีพื้นที่การเกษตรใน แปด อำเภอ ห้าสิบหก ตำบล สองร้อยแปดสิบแปด หมู่บ้านได้รับความเสียหายราษฎรได้รับความเดือดร้อน สามพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน และที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงพระกรุณาโปรดให้ผู้แทนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยโดยถวายแด่พระภิกษุและมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอภูเพียงและใกล้เคียงรวม หนึ่งพัน ชุด พร้อมกับเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปถวายแด่พระภิกษุและมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเวียงสาณหอประชุมโรงเรียนสา หนึ่งพันห้าร้อย ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนซึ่งได้รับผลกระทบมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอำเภอภูเพียงและอำเภอเวียงสาได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนับเป็นขวัญกำลังใจต่อราษฎรเพื่อให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้
วันนี้พลเอกกัปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการไปติดตามผลการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านเหมืองตะกั่วอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่วัดหลักสิบตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงพร้อมรับฟังปัญหาในพื้นที่ซึ่งองคมนตรีได้หาแนวทางแก้ไขร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ราษฎรได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ก่อนลงพื้นที่ดูสภาพพื้นที่โครงการซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองธงขอพระราชทานพระมหากรุณาในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเหมืองตะกั่วเพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลหนองธงเก้าหมู่บ้านเนื่องจากประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรปัจจุบันอยู่ระหว่างการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมโดยกำหนดก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดความจุ สิบล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรเมื่อแล้วเสร็จจะสร้างประโยชน์ให้แก่ราษฎรตำบลหนองธงและใกล้เคียงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ครัวเรือนและเป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อการเพาะปลูกเสริมในช่วงฝนทิ้งช่วง ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะไปติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำป่าบอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนซึ่งเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพของราษฎรโดยกรมชลประทานสนองพระราชดำริจัดทำโครงการอ่างเก็บน้ำพร้อมระบบส่งน้ำแล้วเสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีขนาดความจุ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถส่งน้ำเติมเข้าระบบโครงการฝายป่าบอนให้กับพื้นที่ทำการเกษตรจำนวน หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไร่และมีการจัดตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำ สี่ กลุ่มมีสมาชิกกว่า แปดร้อย รายโดยปีนี้จะปรับปรุงอาคารบังคับน้ำซ่อมแซมคันคลองรวมถึงปรับปรุงสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านสายกลางพร้อมระบบท่อส่งน้ำเพื่อให้เกษตรกรได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้น
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานเปิดศูนย์ส่งเสริมอาชีพครอบครัวข้าราชบริพารที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นภายในเขตพระราชฐานวิภาวดีเขตพญาไท ทั้งนี้ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยครอบครัวข้าราชบริพารที่ยังว่างงานและที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมอาชีพครอบครัวข้าราชบริพารขึ้นเพื่อใช้ฝึกวิชาชีพด้านการตัดเย็บสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่ง โดยตัดเย็บเครื่องแต่งกายชุดจิตอาสาได้แก่หมวกและผ้าพันคอเพื่อสนับสนุนภารกิจจิตอาสาพระราชทานทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ซึ่งได้รับการสนับสนุนในการปรับปรุงอาคารจัดหาเครื่องมือเครื่องจักรเย็บผ้าที่ได้มาตรฐานและการฝึกหัดตัดเย็บจากภาคเอกชนเริ่มเปิดให้มีการฝึกอบรมเรียนรู้การตัดเย็บตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมฝึกและประจำศูนย์จำนวน สามสิบ คนได้รับค่าแรงวันละ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท